ครับ สวัสดีครับ ผมสิงห์บ้านสวนครับผม ครับ สำหรับคลิปต่อไปนะฮะ คลิปต่อไปคงเป็นพระเหรียญนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศเป็นพระเหรียญบ้าง ก็คงเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ว่าเป็นอย่างไรลักษณะเป็นอย่างไรอ่าเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับอ้าวชมกันได้เลย ชมกันได้เลยครับ นี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นะ ทั้งหมดสามเหรียญเลยนะครับ ชมพระชมกัน หลายๆเหรียญกันไปเลย หลายๆเหรียญกันไปเลย อ้าวลำดับแรกดูอะไรลำดับแรกดูอะไรก่อน อ้าวหยิบมาหนึ่งองค์ หยิบมาหนึ่งองค์มาดูกัน ว่าเป็นอย่างไร พระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่อ่าปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนจะสะท้อนนะจะสะท้อน ครับลำดับแรกเลยลำดับแรกเลยนิยามของสิงห์บ้านสวนนะครับนิยามของสิงห์บ้านสวน คมชัดลึก <laughs> นี่ พระต้องคมต้องชัดต้องลึกนะครับคมต้องชัดต้องลึก อ่ะปิดไฟเปิดไฟเช็คแสงหน่อยนะเช็คแสงหน่อย พระต้องคมต้องชัดต้องลึกต้องเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติหมายถึงโลหะธรรมชาติสนิมธรรมชาติผิวธรรมชาติ อ่า ลักษณะหน้าไม่เพี้ยน <laughs> หน้าไม่เพี้ยนนะตัวหนังสือตั้งตั้งตัวหนังสือตั้งตั้งยันตั้งตั้งก็โอเคหมายถึงพระไม่ได้ถอดพิมพ์ พระเก๊ก็มีสองลักษณะนะครับลำดับแรกพระถอดพิมพ์ ลำดับสอง แกะพิมพ์ใหม่ ถ้าเป็นพระถอดพิมพ์นะครับจะเป็นพระตื้นๆนะตื้นๆไม่ ไม่ลึกนะตื้นๆไม่ลึกตัวหนังสือไม่ตั้ง ถ้าแกะพิมพ์ใหม่หน้าก็จะเพี้ยนไป อ้าวสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ หลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงยันสี่ <laughs> ยันสี่นะ สองสี่หกเจ็ดอ่าสร้างไว้ปีพศสองสี่หกเจ็ดอ่ามาดูกันขยายดูกันให้ชัดๆดูกันให้ชัดๆไปเลยนี่อ่าลำดับแรก ลำดับแรกก็ดูภาพรวมก่อนภาพรวมคมชัดลึก โลหะเป็นธรรมชาตินี่ตัวหนังสือตั้งๆนะครับยันตั้งๆนะ นี่ ธรรมชาติของห่วงนะธรรมชาติของห่วงธรรมชาติของ ไข่ปลาหรือว่าธรรมชาติของลายกระหนกนี่ นะครับ นี่นี่ดูนะ ดูภาพรวมกันไปเลยนะครับ ดูภาพรวมกันเลย สีของผิวโลหะ อาจจะออกลักษณะสี ลายเสือ <laughs> ลายเสือนะเรือลายเสือหรือลายเป็นลวดลายแบบ คล้ายๆในลักษณะ นี่นี่ลายเสือเป็นลักษณะอย่างไรนี่นี่ ลายเสือเสือโคร่ง <laughs> เสือโคร่งลายเสือโคร่งเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ลายเสือเป็นลักษณะอย่างไรเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับชี้ให้ดูนี่นี่ ลักษณะลายแตกนี่นี่ลักษณะลายดำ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 เป็นลักษณะลายเสือโคร่ง อ่า นี่ห่วงก็เป็นธรรมชาตินะครับอ้าวข้างฉลุ ข้างฉลุหมายถึงเลื่อยฉลุนะครับใช้เลื่อยฉลุนี่เห็นไหมข้างเลื่อยฉลุจึ๊ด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 ลักษณะข้างฉลุ ตำหนิ <laughs> มาดูตำหนิกันตำหนิดูได้ก็ไม่มากนะครับตำหนิอ้าวจะมีติ่งอยู่ตรงนี้เล็กๆค้างกล้องไม่สามารถขยายให้ชมตำหนิได้นะฮะ นี่นี่ตำหนิตรงนี้จะมีติ่งเนื้อเล็กๆอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดนะที่มีตำหนินี่นี่ตรงนี้นะต้องมีนะครับพระแท้ต้องมีทุกองค์ อ้าวลำดับต่อไปดูอะไรเราดูตำหนิกันก่อนนี่ ตำหนิ อ่าก็ค่อนข้างที่จะ พูดลำบากนะในบางครั้งของเก๊ก็มีนะครับของเก๊ต้องมี ของเก๊ก็มีทำสวยๆของเก๊ก็มีแต่ตำหนิ แบบ เป็นตำหนิไม่เป็นธรรมชาตินะตำหนิไม่เป็นธรรมชาตินะอาจจะหนาไปใหญ่ไปอ่ะ นี่ ต้องดูลักษณะภาพรวมดูผิวของโลหะตัวหนังสือตั้งๆลักษณะยันตั้งๆอ่ะมาดูด้านหลังกัน มาดูด้านหลังการเอกลักษณ์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่เรียกว่ายันสี่นะครับยันสี่ สี่จุด <laughs> มียันสี่สี่จุดกับสามจุดนะอ่ะมาดูองค์ต่อไป องค์ต่อไปมาดูกันเลยอ่ะองค์ต่อไปนะอ้าวด้านหน้ากับด้านหลังนี่ นี่นะจะได้เป็นสมาชิกจะได้ดูว่า พระแท้สร้างวาระเดียวกันต้องเหมือนกัน นี่สีผิวของโลหะเหมือนกันลักษณะ เหมือนกันอ้าวเอาด้านหน้ากับด้านหน้ามาดูกัน ด้านหน้ากับด้านหน้ามาดูกันเลยนี่นะหน้าเดียวกันไม่เพี้ยนนะไม่เพี้ยน เอกลักษณ์ดูลักษณะเส้นลายยัน อ่าเส้นลายยันเส้น ลายกนกนี่เขามีความสวยงามนะครับคมชัดลึก ขอบลายกนกตั้งๆดูลักษณะห่วงนะดูลักษณะห่วงนะเป็นธรรมชาตินะครับลักษณะห่วงเป็นธรรมชาติ ลักษณะสีสัน ลักษณะผิวของโลหะอ่ะมาดูองค์ที่สาม เอาองค์ที่สามมาดูกันเลยนี่องค์ที่สาม นี่ดูสามองค์กันไปเลยดูสามองค์กันไปเลยพระแท้ สร้างวาระเดียวกันต้องเหมือนกัน ดูลักษณะหน้าตาเหมือนกันนะครับหน้าตาเหมือนกัน ลายกนกลายยันเหมือนกันนี่เอาหดน้อยหดน้อยหดน้อยนี่ อ่ะมียันข้างหลัง บล็อกหน้ามีบล็อกเดียวนะครับข้างหลังมีสองบล็อก บล็อกหน้ามีบล็อกเดียวสำหรับยันสี่อ้าวข้างหลังมีสองบล็อกนะครับสามจุด กับสี่จุดอ้าวมาดูกันสามจุดสี่จุดอย่างไรมาดูกัน นี่ อันนี้สี่จุดทั้งคู่อ่าสี่จุดทั้งคู่ อ่ะอันนี้ สี่จุดเหมือนกัน <laughs> สี่จุดทั้งหมดเลยนะครับ สี่จุดทั้งหมดเผอิญสามจุดเรา วันนี้เราไม่ได้ออกมาอ่าทั้งหมดสี่จุดนะครับมีตรงนี้อ่าตรงนี้สามจุดอย่างไรสี่จุดอย่างไรมาดูกัน อ่ามีอันนี้สี่จุดนะครับมีเม็ด เม็ดเม็ดเม็ดหนึ่ง สองสามสี่เม็ดสี่เม็ด อ้าวแล้วก็มีหลังอีกหนึ่งหลังคือมีเม็ดสามเม็ด นี่ ลักษณะหลังนะครับดูลักษณะหลังดูลักษณะหน้าลักษณะ ต้อง พระสร้างวาระเดียวกันนะครับต้อง คล้ายคลึงกันนะต้องคล้ายคลึงกันนะ อ่ะมาดูขอบ ดูหลังแล้วมาดูขอบกันเลยนี่นะขอบเดียวกันนะครับลักษณะการเลื่อยลักษณะ ขอบ นี่ขอบเหมือนกันนะครับลักษณะหน้าลักษณะหลังลักษณะขอบเหมือนกัน อ้าววันนี้มีของเก๊มาให้ดู <laughs> มีของเก๊มาให้ดูนะ อ้าวมาเปรียบเทียบระหว่างเก๊กับแท้เป็นอย่างไรมาดูกันมาดูกันเลยอ้าวสามองค์นี้แท้นะครับ สามองค์นี้แท้ทั้งหมดอ้าวมีของเก๊มาให้ดู มีของเก๊มาให้ดูกันนี่องค์ที่สี่เก๊ <laughs> นี่องค์ที่สี่เก๊นะ นี่ แค่ห่วงก็ไม่เหมือนกันแล้วอ่าลายกนกเส้นสายลายยันลายกนกตัวหนังสือก็ไม่สวย หนังสือก็ไม่สวยนะ นี่ ต่างกันเยอะนะครับต่างกันเยอะอ่ะเดี๋ยวเอาเปรียบเทียบระหว่างแท้กับเก๊องค์ต่อองค์มาดูกัน นี่ องค์นี้ เก๊นะครับเพื่อนสมาชิกองค์นี้เก๊ อ่า องค์นี้เก๊เก๊ยังไงอ่ะมาดูแค่ห่วงก็ผิด นี่นะห่วงก็ผิดรูห่วงก็ผิดความเป็นธรรมชาติของผิวโลหะก็ผิด ผิดนะอ่าองค์นี้เป็นพระถอดพิมพ์นะครับไม่ใช่เป็นพระแกะพิมพ์ใหม่ อ่าองค์นี้เป็นพระถอดพิมพ์อ่ามาดูพระถอดพิมพ์กับพระ แท้อ่าพระแท้มาดูลักษณะพระแท้นะเอาขยายขยายหน่อยขยายหน่อยจะได้ เพื่อนสมาชิกจะได้เห็นชัดๆอ่าต่างกันนะครับความคมความชัดความลึกต่างกัน หน้าตาก็พระถอดพิมพ์ก็เพี้ยนไปนะครับตื้นพระถอดพิมพ์จะตื้น อ่าลักษณะตัวหนังสือก็จะไม่ตั้งยันก็จะไม่ตั้งไม่ตั้งยังไงเอามาดูกัน มาดูยันตัวนี้นะครับมาดูลายกนกตรงนี้นี่นี่ลายกนกตรงนี้นะครับ นี่ของแท้เขาจะตั้ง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 เส้นลายกนกเขาจะสวยอ่าดูเส้นไข่ปลาอ่าไข่ปลาของถอดพิมพ์เห็นไหม หายไปบ้างบางๆไปบ้างแต่ไข่ปลาของแท้นี่นี่ เขาเป็นเม็ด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 กลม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  อ่ะมาดูข้างระหว่างแท้กับเก๊นี่ นะข้างระหว่างแท้กับเก๊เรียบร้อยก็ต่างกัน อ่ะมาดูกันหลายๆองค์ไปเลยดูข้างกันหลายๆองค์ เพื่อจะมาเช็คได้แยกแยะออกเก๊เป็นอย่างไรแท้เป็นอย่างไรนี่ นี่ องค์นี้เก๊นะองค์นี้เก๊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 ชัวร์ อ่าสามองค์นี้แท้สิงห์บ้านสวนการันตีแท้ชัวร์เลยแท้ชัวร์นี่ เอาของเก๊มาเทียบ <laughs> เปรียบเทียบได้เลยนะครับเปรียบเทียบได้เลยอ่ามาดูหลังกันมาดูหลังระหว่างแท้กับเก๊ นี่ ผิวของโลหะก็ต่างกัน นี่ความคมความชัดความลึกก็ต่างกัน ห่วงก็ต่างกัน ความเป็นธรรมชาติก็ต่างกันอ้าวต่างกันเยอะนะครับจริงๆของแท้ดูง่ายของเก๊ดูง่าย นี่เพื่อนสมาชิกแยกแยะออกนะครับ ไม่ถ้าเพื่อนสมาชิกเคยเห็นของแท้เคยเห็นของเก๊เอามาเทียบกันเอามาเทียบกันเอามาประกบกันเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจอ๋ออันนี้เก๊อันนี้แท้ไปเลย <laughs> นี่นี่ ต่างกันเยอะนะครับต่างกันเยอะเลยนี่ เนี่ยเห็นเม็ดนะครับสี่เม็ดเหมือนกันแต่เม็ดของแท้เขากลมนูนเด่น นี่พระถอดพิมพ์นะครับพระถอดพิมพ์ก็จะเห็นเห็นเส้นยันนะครับเห็นเส้นยันนี่ ก็ต่างกัน ดูกันให้ชัดๆดูของแท้กันให้ชัดๆแล้วมาดูของเก๊กันให้ชัดๆนี่ นะเส้นยันต่างกันนะครับเส้นยันต่างกัน เยอะเลย นี่ เส้นสายลายยันต่างกัน หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังสอง สี่หกเจ็ด <laughs> นี่สองสี่หกเจ็ดนะ มาดูกัน มาดูกันเลยว่า เป็นอย่างไร นี่ดูทีละองค์เลยนะครับ องค์นี้ผ่านไปเอาองค์ที่สองเข้ามาดู ของแท้เขาจะดูเป็นธรรมชาตินะครับสวยงามเป็นธรรมชาติ ผิวของโลหะ ดูมีเสน่ห์ ดูมีเสน่ห์สวยงามอ่อนช้อยไม่แข็งกระด้างนี่ ดูไม่ยากนะครับของแท้ดูไม่ยากของเก๊ดูไม่ยาก แตกต่างกันเยอะเก๊ยังไงก็ทำไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนนะเพื่อนสมาชิกนะครับ ทำเก๊ยังไงก็ไม่เหมือน ของเก๊ย่อมเป็นของเก๊ นี่ เก๊ยังไงก็ทำได้ไม่เหมือน อ่ะอันนี้แท้สามองค์อ้าวเอาของเก๊มาดูกันใหม่ เอาของเก๊อยู่ตรงกลางเอาของเก๊อยู่ตรงกลางไปเลยเพื่อนสมาชิกจะได้เปรียบเทียบได้ว่าหน้าของแท้กับหน้าของเก๊ต่างกันขนาดไหน นี่ผิวโลหะก็ต่างกัน ความเรียบร้อยก็ต่างกันเอาหดน้อยหดน้อยหดน้อยเพื่อนสมาชิกจะได้ดูชัดๆนี่ จะให้ชมชัดๆนะครับว่าระหว่างเก๊กับแท้ นี่นะต่างกันเยอะเลยนะครับเพื่อนสมาชิกผิวโลหะก็ต่าง ใบหน้าก็ต่าง ความเรียบร้อยก็ต่างกัน นี่ห่วงก็ต่างนะครับห่วงยังต่างกันเลยอาขยายดูกันชัดๆเลยนี่ห่วงของแท้เขา ดูสวยงามเป็นธรรมชาติอ้าวของเก๊ไม่เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยรูเล็ก <laughs> รูเล็กอีกนะห่วงของแท้เขาจะรูใหญ่กว่า อ่าดูระหว่างเก๊กับแท้อ่า ครับผมผมสิงห์บ้านสวนครับสำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณครับขอขอบพระคุณ เพื่อนสมาชิกที่รับชมหรือรับฟังคลิปของสิงห์บ้านสวน ขอขอบพระคุณต้องขอสวัสดีนะครับขอสวัสดีอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ